ป้าทำไปได้ยังไงครับ ผมแพ้อะไรแบบนี้มาก
จบและจบเลย
เจอกระเพรากำลังเดือด
มันต้องแห้งแน่ๆเลย
กับเตาฟืนหอมๆบรรยากาศบ้านๆ
บรร
ฝนตกปรอยๆกลิ่นฝนจากธรรมชาติให้หวนคิดถึงในวันวานนี่คือร้านบ้านๆกับนนท์วันไลท์ร้านนี้เปิดมายาวนาน
กลิ่น ทำ และ ร้าน
40 กว่าปีลูกค้าประจำชาวสิงห์บุรีและอ่างทองร้านแบบนี้นี่แหละครับที่ผมตามหากลิ่นหอมๆของเตาฟืนนี่แหละครับที่พาเราย้อนวันวานก๋วยเตี๋ยวและก๋วยจั๊บรวมไปถึงกะเพรารสเด็ดเรามาเริ่มกันที่ก๋วยจั๊บก่อนครับน้ำข้นๆหอมๆเลยครับผมให้ทุกท่านลองทายดูครับว่าชามละเท่าไหร่แบบนี้ยอมเลยครับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าสิครับผมรู้ว่าทุกท่านชอบเหมือนผมฝากกดไลค์และแชร์เป็นกำลังใจให้นนท์ด้วยนะครับก๋วยจั๊บร้อนๆลงท้องครับรสชาติบอกเลยพอดีมากเพราะส่วนมากผมจะเจอรสชาติหวานเจี๊ยบท่านใดชอบทานเผ็ดเหมือนผมพริกไปเลยครับแน่นๆเต็มๆตามด้วยน้ำส้มครับเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวน้ำตาลไม่ต้องครับบอกเลยว่าทีเด็ดเป็นร้านที่ผมต้องมาซ้ำอย่างแน่นอนยอมเลยครับหิวแล้วผมพากเสียงไปหิวไปเลยครับและก๋วยเตี๋ยวผมไม่ได้สั่งมาทานนะครับแต่มีลูกค้าประจำมาสั่งเยอะร้านตั้งอยู่จังหวัดสิงห์บุรีกับทางไปวัดพิกุลทองครับตำบลพิกุลทองอำเภอท่าช้างตอนเที่ยงบอกเลยลูกค้าเยอะมากๆครับร้านอยู่ปากซอยพิกุลทอง
มีลูก ร้าน มีทั้ง ครับ เจอ ดู ฝาก เพราะ จัด และ น้ำ เป็น ยอม ครับ ติด อำ มา
14 ครับ